ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้นะเรามีภารกิจใหม่นะครับพอดีว่าเพิ่งจะได้ตัวใหม่มานะปั้นสดๆร้อนๆเลยนะครับ แน่นอนนะครับหนีไม่พ้นเจ้าบ่าวร็อกนะฮะเออดีคือจริงๆอ่ะผมสุ่มได้ตั้งแต่วันที่มันมาวันแรกเลยนะเออ ผมสุ่มไปประมาณ สามสิบตั๋วนะเออประมาณสามสิบตั๋วนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ปั้นนะเพราะว่ารอวันศุกร์อยู่นะครับวันนี้ก็วันศุกร์แล้วได้เวลา ปั้นมันนะครับสำหรับเจ้าบาวล็อกนะเออนี่ผมจะได้มันมากเลยนะในตอนนั้นผมสุ่มไป หลายตั๋วอยู่มั้งร้อยสองร้อยตั๋วผมไม่ได้บาวล็อกโหผมเสียใจมากๆเลย มา คราวนี้มัน มาหาผมแล้วอะนะก็ได้เวลากอบโกยนะครับ นี่ แค่นี้ก็เท่แล้วโอ้โห ไปฮะ Ranger อัพไปเลย แล้วคราวนี้ผมเตรียมกบไว้แล้วนะครับ ยี่สิบกว่าตัวว่าเออผมจำไม่ได้ผมมีกี่ตัวนะก็ ยัดไปเลยไม่สนใจ เราตั้งใจจะมาปั้นก็ต้องเอาให้สุด เออ แต่เสียดายนะกบเก้าดาวผมมีสองตัวผมไม่ได้รับตัวหนึ่ง ค่อนข้างน่าเสียดายเลยเพราะว่าผมไม่ได้ล็อกอินหลายวันจะจัดนะช่วงนั้น อืม โอ้โห ทำไมอะไรมันจะเท่ขนาดเนี้ยบาล็อกโอ้โห เออกี่ตัวละ สิบห้าป่ะ เดี๋ยวอัพเลยนะ อ๋อสิบ สิบห้านะครับห้าตัวสุดท้ายโอ้โหกบ hyper ที่เก็บมาอย่างนาน ผมจะเหลืออยู่สี่ ห้าหกเจ็ดโอ้โหเหลือเจ็ดตัวเอง เดี๋ยวจะปั้นอีกอ่ะเดี๋ยวได้จ้ะ เดี๋ยว วันศุกร์มันไม่ได้เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี เหรอ ผมไม่ได้จำผิดใช่ไหมผมจำว่ามันเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี นะ เออ นี่ผมก็เจ้าผมก็เตรียมเจ้าซีซี่มา ยัดนะฮะ สำหรับเรื่อง อี พี ในวันนี้นะครับ แล้วโอ้โหไม่น่าพอนะ คลังผมไม่น่าเก็บซีซี่พอเดี๋ยวผมต้องไป ฟาร์มเพิ่มระหว่าง อัดคลิปนี่แหละ โอ้โหแค่นี้ก็เท่แล้วอ่ะ คือจริงๆอ่ะผมอยากหยุดแค่ร่างนี้นะแต่ว่า ด้วยความที่ผมเป็นชอบแบบสีดำทองอ่ะสีดำทองมันเท่กว่า ขออนุญาตเลย แล้วก็เดี๋ยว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  มันมันมีความสามารถเก้าดาวด้วยผมก็เลยอยากที่จะ ได้เป็นเก้าดาวเนาะ ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ได้ร่างโคลนนะครับ ร่างโคลนจงมา โอ้โหไอ้เอ้ย ผมอยากเปลี่ยนอะ โอ้โห ปึ๊บ เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ น่าเกลียดเกินเกมวงการเกม ขอฟื้นพลังก็ได้ โอ้โห ผมรีไปทำไมวะเนี่ย โอ้ วงการเกม ไอ้ โห ไม่ใช่ลูกรักของเกมก็อย่างเงี้ย ไป ยัดเลยฮะ เก้าดาว สองตัว บวกสองไปเลย เพราะยังไงผมก็ตั้งใจที่จะให้มันแม็กอยู่แล้วนะครับ อืม เอ้ย กดไปละ เดี๋ยวค่อยหาอีกสองตัวมาเพิ่มนะครับ อืม นี้ก็เอา ซีซี ผมมีซีซีประมาณเจ็ดสิบกว่าตัวเอง พอไหมเนี่ย ไม่น่าพอ คือว่าช่วงหลังๆนี่จะใช้ซีซีห้าตัว ต่อหนึ่งเวลเลย โอ้โห เช็คแช่ ตอนแรกผมคิดว่าผมจะ เอา อะไรนะ เอารูบี้นะฮะ มา เกียร์ อ่า เขาเรียกอะไร มาสุ่มเกียร์คริสต์มาสก่อนเนาะ เขาเรียกอะไร ที่อัปเกรดขึ้นจากห้าดาวเป็นหกดาวนะครับ ผมจะใช้รูบี้ในการสุ่มนะ เออ แต่ว่าตอนนี้ผมน่าจะต้องเปลี่ยนแผนกระทันหัน เปลี่ยนมาเป็น ทำบาวร็อกเก้าดาวก่อนนะครับ แล้วค่อยไป ทำเกียร์คริสต์มาสต่อ อุ้ยซีหมดแล้ว นอน นอนหมดแล้ว หมดเร็วไปปะ โอ้โห หมดเร็วเกิน นอนหมดแล้ว โอ้โห จบเลย คลังผมมันเต็มอ่ะ หกร้อยยี่สิบห้า เออ เดี๋ยว ขออนุญาตไปเก็บตัวจุติเพิ่มก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมา ยัดต่อนะครับ กลับมากันต่อสำหรับ Line Rangers นะครับ โอ้โห ผมไปนั่งฟาร์มมาขนนกนี่เกือบหมดเลยนะครับ จาก สองพัน กว่าๆเนาะ เออ รู้สึกว่าช่วงนี้จะขาดแคลนขนนกเป็นพิเศษนะครับ ก็มา อัพเลเวลกันต่อ ไม่น่าพอหรือเปล่าผม ไม่แน่ใจนะ ผมไปฟาร์มมาเพิ่มละ แต่รู้สึกเหมือนจะไม่พอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมเดาเอานะ ไปอัพต่อยาวๆนะฮะ โอ้โห เก้าดาวนี่เวลาอัพเวลขึ้นนี่เป็นอะไรที่ลำบากลำบากนะครับ เสีย เสียขนนกนี่น่าจะเป็นเรื่องที่ ใหญ่ที่สุดแล้วนะ เออ เดี๋ยว เพราะว่า ขนนกเนี่ยบางทีก็ต้องเก็บไว้วิ่งเนาะ เออ สำหรับคนที่ไม่ได้ เติมอย่างผมแล้วก็ไม่มีขนนกจะเล่นแล้ว อัพป้ายร้อยห้าสิบหกแล้ว ไม่น่าพอดูทรงแล้ว ตั้งเลเวลร้อยเจ็ดสิบ น่าจะได้แค่ ร้อยหกสิบนิดๆไหม เออ น่าจะประมาณนี้เนาะ ไม่ก็เดี๋ยวผมจะลองหา ตัวอื่นเอามายัดดูเนาะ <laughs> ดูว่ามีตัวอะไรมายัดบ้าง ได้บ้าง เออ ร้อยห้าสิบแปดแล้ว อืม รอบบาวล็อกนี่น่าจะออกง่ายพอตัวเลยนะครับ ผมเห็นเพื่อนๆหลายคนในกลุ่มเนาะ ในกลุ่มต่างๆอย่างเงี้ย เขาบอกว่าเปิดกันไม่กี่ตัวเองก็ ยินดีด้วยนะครับ สำหรับใครที่ไม่ได้ก็เสียใจด้วยนะครับ เพราะว่า มันออกง่ายจริงๆนะ เออ แล้วกลับมาทั้งทีนี่ต้องจัดนะฮะ แต่ว่าอาจจะมีในตู้ ตู้ของเดือนหน้าอีกทีนะครับ ผมไม่แน่ใจวันที่เนาะ ที่เขาเรียกกันว่าตู้โคตรแสงโคตรมืดนะครับ อืม ก็จะมีตัวแสงตัวมืดเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ถ้าใคร รอบนี้ไม่ทันก็อาจจะมีรอบหน้านะครับ แต่ผมไม่รู้นะรอบหน้ามีตัวอะไรมาบ้างนะ เออ ก็รอดูกันนะครับ อืม โอ้โห ไม่พอจริงๆด้วยว่ะ เอาไงดี เอาจุติยัดเลยดีไหมเนี่ย แต่มันไม่คุ้มอ่ะ เพราะผมอัพเวลไปแล้วเนาะ เอ่อ น่าจะมี แปดดาวอยู่ไหม เออ มีจริงๆ ปึ๊บ ร้อย โอ้โห ได้ร้อยหกสิบห้าเองอะ ปึ๊บ ไม่พอนะครับ ถ้าจุติยัด ได้ตัวละเวลเองอะ ไม่ถึงเวลด้วยซ้ำ โอ้ อ่า เอาไงดีเนาะ ไม่คุ้ม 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 เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยว ผมไปเล่น stage พิเศษสัก อ้าว เล่นไปหมดแล้ว <gasps> งั้นวันนี้เอาแค่เวลร้อย ร้อยเท่าไหร่เนี่ย ร้อยหกสิบห้าก่อนนะครับ <laughs> ไม่ไหวจริงๆสำหรับการยัดเวลเนาะ ก็ต่อไปมาใส่เกียร์กันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งเกียร์ที่เราจะใส่นะครับ แน่นอนว่าผมเป็นคนรัก ถ้าแสงธาตุมืดถึงแม้ว่าผมจะชอบเอมิเลียตันก็เหอะ ไปครับ ขออนุญาตถอดเกียร์นะครับ สำหรับเอมิเลียเนาะ ลาก่อน อุ้ย เดี๋ยวขออนุญาตชอบแวบคลิปนะครับ ตัดคลิปแบบฟึบ ก็กลับมาอีกครั้งนึงนะครับ นะ กลับมาแล้วเนาะ ก็ในตอนนี้ผมก็จะใส่เป็น โอ้โห อยากได้ แน่นอนทักษะ ทักษะแน่นอน และสกินเนอร์ โอ้โห เสียดายยัง ก็เราไปถอดของ ของเอมิเลียมานะครับ <laughs> นะครับ เอมิเลียไม่ใช่ลูกรักผมแล้วนะ เออ ผมก็เลยมาใส่ให้ เจ้าบาวร็อกแทนนะ ต่อไปผมจะใส่ชิ้นกลางเป็นรถแร่เนาะแต่ว่า จะเป็นเสื้อฮาโลวีนหรือรองเท้าดีนะ ต้านอันนี้มันต้าน skill ใช่ปะ ส่วนอันนี้มันจะเป็น ก็ต้านเหมือนกันแต่ว่าเป็นพลังชีวิต จริงๆผม ผมควรใส่ เอมิเลียเนี่ยเป็น ไอ้นี่ดีกว่านะผมว่า เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เอมิเลียเป็นเกาะ อันนี้เป็นเกาะ อ่าเดี๋ยวโอเค อันนี้สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี้สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ต่างกันเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนาะ จริงๆผมว่าผมอยากเอามา stack ตัวนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนโอ้ เจ็ดสิบเปอร์เลยอะ ต้านเจ็ดสิบเปอร์โอ้โห พอแล้วพอแล้วโอเค เราใส่บาร็อกเป็น เดี๋ยวไปดูรองเท้าก่อนดีกว่า มีรองเท้าดีๆไหมเนาะ โอ้โห สงสัยต้องไปถอด ต้องไปถอด ต้องไปถอดว่ะเดี๋ยว ขออนุญาตถอดสักครู่นะครับโอเคฮะ เราถอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็เดี๋ยวใส่ อ่า รองเท้ากากาให้โอลิเวอร์เล่นไปก่อนดีกว่าครับ <laughs> โอลิเวอร์ไม่ใช่ลูกรักแล้วไปฮะ เกียร์ฟรีเต็มพิกัดนะฮะสำหรับเจ้าโอลิเวอร์ปั้นมาไม่ได้เล่นนะฮะ โอเค <coughs> บาร็อกโหอวยจัดจัดบอกเลย รองเท้านี่ใส่ไปเลยช่องสุดท้ายเป็นกระดิ่งงอแงงงแงงงแงงนะครับ โอ้โหแต่รถแรกมันแบบ สุดๆอะแต่ไม่เป็นไร ปื้อนี่ตอนนี้ <coughs> มันเท่าไหร่แล้วนะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน <coughs> สิบเก้าล้านประมาณยี่สิบกว่าล้านเนาะเออ น่าจะบึ้มหายอยู่ไหม เออน่าจะบึ้มหายอยู่แหละ แล้วก็หลบทักษะ หลบทักษะอยู่นะวะ ต้านสกิลโอ้ต้าน skill เต็มสูบหลบโอ้หลบนิดเดียวเองอ่ะแต่ไม่เป็นไร ถึงจะเกิดนานนิดนึงนะฮะก็ไม่เป็นไรเนาะ โอเคขออนุญาตสลับหน้าทีมเล็กน้อยนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปลง พี วี พี กันเลย ก็ <coughs> เอาบาล็อกมา เล็มลงนะฮะ จริงๆเดี๋ยว ผมไม่ได้เอากันบินไปนี่หว่า ถอดสักตัวหนึ่งแล้วกันเนาะจริงๆผมคิดว่าผมจะถอด ถอดบาวเหรอ ไม่ดี คือจริงๆอ่ะผมอยากเล่นไอ้นี่นะ คอมโบ ตัวหนึ่งนะ เออ เพราะว่าเพราะงั้น ไม่น่าออกเลย เอา นักพนันออกดีกว่า เพราะว่า ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เก่งอะเวลาอยู่กับผมเนาะ เพราะว่าด้วยความที่มันไม่แม็กด้วยแหละ แล้วก็มีเจ้าอนุบิสมา <coughs> มาเป็นตัว summon แทนแล้วเนาะ ไป ปึ๊บ นี่เอาประมาณนี้แล้วกัน นะเดี๋ยวต่อไปผมจะปั้นอีกตัวหนึ่งนะฮะ แต่ว่า อ่ะ spoil คลิปล่วงหน้าเนาะ แต่ยังไม่ได้ปั้นนะฮะ รอก่อน <coughs> ไปดูใน พี วี พี กันเลย โอ้โห ตกมาเพชรสองหรือเปล่า หรือว่าเขาตีเราจะขึ้นเพชรสอง จำไม่ได้ว่าผมอยู่ลิงไหนเนาะ <laughs> โอเค หรือว่า แต่อยากแอบไปลอง damage ก่อนนะ ไม่จำเป็นนะฮะ รอบนี้บาวร็อก เรามั่นใจใน damage ของมันอยู่แล้ว โอ้โห ทีมแรกน่าจะชนะแบบนิ่มๆ แต่ว่าเขามี อนุบิสเนาะ เอออาทำผมจะชนไหวหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะ ลองดู บุ๊บ ยังไงฮะ มีบากิด้วยผมไม่ โอ้โห นะฮะ โอ้ย มีเลมนะฮะ เลมยังช่วย มันยังช่วยเขาเรียกผลักพวก summon ไปข้างหลังได้ก็ถือว่าโอเคนะ นี่บาร็อก หายฮะ หายฮะ ลงมาหาย หายอย่างเดียวครับ อือหือ หายหมดนะฮะ แผงหลังเจอบาร็อก โอ้โห เรียบครับ บอกเลย โดน โดนหมดนะฮะ บาร็อก เรียบนะ แดกเรียบนะ โอ้โห เดี๋ยวมันไม่ไปข้างหลังแล้วเหรอเดี๋ยวนี้ มาแต่ข้างหน้านะ บาร็อก เดี๋ยว มันโดน nerf เหรอ ทำไมผมไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะ <coughs> หรือว่าผมไม่ได้ใช้บาร็อกผมก็เลยไม่รู้นะ เหมือนกับเจ๊แสงไหมที่มันโดนแค่ข้างหน้า เนี่ยอ๋อ อ๋อ ยังมีข้ามหลังอยู่บ้าง ยังมี ยังมีอยู่ อ๋อ นี่ไงข้ามหลังประจำแหละ แต่ว่า มาติดข้างหน้าบ่อยกว่า เพราะว่าข้างหลังหายหมดแล้ว น่าจะใช่นะ อืม ชนะอย่างไม่ยากเย็นนะสำหรับทีมแรกเนาะ บาร็อก สุดยอดฮะ ใครได้มาแนะนำให้ปั้นทันทีทันใดนะฮะ จริงๆอยากอยากเล่นทีมแสงมืดล้วนๆเลยนะเนี่ยความฝันผม เดี๋ยว น่าจะอีกสักสองปีน่าจะได้นะฮะ อืม แอบแวะมาดูเกียร์นิดนึงดีกว่า อ๋อ เป็นเกียร์ฟรีนะฮะ ก็เลยชนะได้อย่างไม่ยากเย็นเท่าไหร่ แต่ว่าเขามี แม่นยำนะ เออ แม่นยำทักษะ ถ้าเขายืนได้ดีกว่านี้นะ ถ้าถ้าเราไม่มีบาวล็อกนะ อย่างเมื่อก่อนเนี่ย โอ้โห เขาเรียกเขาเวล L อะไรอะผมไม่เสี่ยงดีกว่าเกียร์น่าจะดี อย่างเมื่อก่อนเนี่ยผมมีแค่เจสแสงกับเอมิเลียเนาะเป็นตัว damage ก็จะมีบากิเนี่ยแหละเป่าอดัมผมหายเลยก็จะสู้ยากมากๆเลยนะ เออแต่ว่าตอนนี้เรามีบาวร็อกแล้วเราไม่กลัวอะไรทั้งนั้น ส่วนทีมนี้มีตัวบินนะฮะเป็นซานต้าบินนะฮะน่าจะเพิ่งเปิดได้ชัวร์ ชัวร์ชัวร์ เออโอ้โหจะนะได้อย่างไม่ยากเย็นฮะดูนะครับเดี๋ยวจะมีระเบิดลงหัวเนาะ โดนพัดนะฮะ พัดมาพัดกลับไม่โกงนะครับ โอ้โห บาวร็อกเราเถื่อนกว่าจังหวะนี้ยังไงสิ ตุ่มโอ้โหเนี่ยคือลงอ่ะแค่มันลงก็หายหมดเลยนะหรือว่าเป็นเพราะว่าเราดันมาถึงหน้าบ้านเขาแล้วก็ไม่แน่ใจนะครับ เออ สำหรับตัวบินใหม่นะฮะก็ สำหรับผมผมว่ามันโหดมากเลยนะเออ วกวนไปเซลลี่นิดนึงนะฮะเซลลี่ตัวบินใหม่เนี่ยมันก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ แต่ติดตรงที่ว่า สำหรับผมแล้วผมไม่ได้ใช้มันอะผมก็เลยไม่ได้ไอ้นี่มา ไม่ได้หยิบมานะครับแต่ว่า ทำนึงนะ รู้สึกว่าจะมีมูนเยลลี่หรือเปล่า ใช่ไหม เอาไม่เสี่ยงดีกว่าผมไม่ค่อยชอบมูนเยลลี่เท่าไหร่อะมันชอบหันอะ ยิ่งเป็นธาตุมืดแล้วมันก็แม่นกับธาตุแสงเนาะอืมไปฮะทีมนี้ ได้บาวล็อกมาไม่กลัวนะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยกลัวละ ไปฮะลุย แต่ว่าเอเลนนี่ก็เอาเรื่องนะนี่กระโดดมาแล้ว โคตรโหดโคตรอันตราย ผมเจอทีมหนึ่งอ่ะเขาปั้นเอเลนจัดๆเลยนะแป๊บเดียวโดดมายันหน้าบ้านผมทำอะไรไม่ได้เลยแล้วก็แพ้ตาม step เนาะเออ ไหนดูบาวร็อก skill หน่อย skill หน่อยลูกพ่อ อุตส่าห์อวยขนาดนี้แล้ว skill ไม่ลงเลย ทำไมอ่ะโดนตันเหรอเรียบร้อยฮะ เขาเริ่ม stack ได้แล้วขออนุญาตแช่ก่อน บอทดีซะด้วยตอนนี้ เนี่ยเอเลนมันชอบข้ามมาดูดิเห็นปะ ถึงป้อมแล้ว โอ้โหเกินไปไหม แต่ว่าโชคดีที่ว่าเอเลนเขาไม่ไม่ max นะถ้าผมจะไม่ผิด พัดมาพัดกลับนะฮะ ทำไมทีมผม stack ตัวไม่ได้เลย บาวร็อกทำงานหน่อยลูกโอ้โหแข็งไปแล้วฮะบาวร็อก อะไรกันครับเนี่ย โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะโดดมาไหนอะ เหมือนตอนนี้เราไม่ได้มาดูบาวล็อกเรามาดูเอเลนกระโดดดึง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 นะ บาวล็อกลูก โอ้โหบาวล็อกผมไม่ทำงานเลยตานี้ นี่ฮะเริ่มละเริ่มเริ่มกลับมาทำงานแล้วฮะจังหวะนี้ยังไง ไม่ฮะไม่ทำงานอยู่ดีฮะโอ้โหเอมิเลีย stack อย่างเดียวเลย แร่หนืดต้องมาแล้วปะ บาวร็อก แร่หนืดตัวหนืด มีอย่างละตัวเอง อย่างละตัวนี่หมายถึงว่าตัวที่ max เนาะ โอ้โห เดี๋ยวมืดอุ้ยนี่ไงเริ่มลงแล้วเริ่มลงแล้วตัวเขาเริ่มหายแล้วชัวร์นี่นี่หายฮะโอ้โหหายปุ้มบุ้ม หายหมดแล้วฮะบาวล็อกทำงานหายหมดเลย โอ้โห หรือว่าเราอวยเยอะไปละก็แล้วแต่ทีมนะครับสำหรับ ไม่ดีไม่แล้วแต่ทีมหรอกสำหรับบาวล็อกเนี่ยยังไงถึงทีมเป็นยังไงผมก็แนะนำให้ปั้นนะเออมันตัวมันดีอ่ะ บาวล็อกเจ๊แสงอย่างเงี้ยผมแนะนำผมชอบมากเลย อืมจริงๆก็ อยากปั้นนักบาวนักมายากลนะเออเพราะว่ามันเท่สำหรับผมนะผมคิดว่ามันเท่มากเลย แต่ว่าก็คงต้องเลื่อนไปก่อนนะเพราะว่า ตัวชนตัวยืนหน้าๆเนี่ย มัน พวกโคลโบมันก็เก่งอะอย่างอาดัมอย่างเงี้ยสำหรับผมมันก็โอเคเลยนะ ขอแวะมาดูเกียร์สักนิดสักหน่อยโอ้โหเกียร์ก็เอาเรื่องนะครับ มิน่าล่ะทำไมไฟกันนานเหลือเกินเจมืดเขาดีมากเลยโอ้โหเอเลน ไม่แปลกไม่แปลกไม่แปลกโหเกียร์เกียร์เผลอๆเกียร์เขาดีกว่าผมอีกนะเนี่ย น่าจะดีกว่าเยอะเลยอ่ะเออไปไปกันต่อสำหรับ ว้าว ไม่น่าไหวนะฮะเจออย่างนี้ขออนุญาตรี ศึกบาล็อกไหม ศึกบาล็อกไหมแต่ตัวเขาตึงอ่ะ อยากลองเล่นอ่ะศึกบาล็อกมา แต่บาล็อกเขาตึงกว่าแถมยังมีบากิอีกเนาะ ตัวรี skill ผมนี่เป็นเบลก็ถือว่าพอใช้ได้นะฮะ ก็ไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ดี ต้องรีบ stack ตัวให้ไวที่สุดนะครับ ห้ามให้เขา stack ตัวนะครับ ผมก็เลยจะพัดอ่าไม่ใช่พัดสิแช่แข็งก่อนนะครับโอ้โหเขา เขา stun แม่นเหลือเกินอ่ะบากิเขาอ่ะเมื่อไหร่จะโดนพัดอ่ะอยากพัดสวนแล้วเนี่ย แพ้แน่เลยตานี้ โอ้โหบากิ stun แม่นไป stun แม่นไปบากิ ผมว่าผมต้องพัดละ แล้วก็จะโดนพัดโอ้โหมีโคนี่ติดโคนี่ ขอดันขึ้นไปนิดนึงได้ไหม มาชิบหายแล้วฮะ จังหวะนี้ ซวยนะฮะเรียกว่าซวย เราไม่น่ามาแหย่มเลย เรียบร้อยโดนพัดอีก กดคูณสองเลย น่าจะไม่เหลือแล้วนะฮะ โดน stack ตัวขนาดนี้ไม่เหลือแน่นอน ถ้าชนะได้นี่แปลกบอกเลย โอ้โห โหดไปโหดไปยอมยอมยอม น่าจะไม่ไหวนะฮะไม่น่าห้าวเลยสำหรับเลเวล L สี่สิบห้าเนาะ <laughs> จริงๆพวก L อ่ะเกียร์เขาจะดีนะถึงตัวเขาจะไม่ค่อยดู หน้าดีเท่าไหร่เห็นนะเกียร์เขาจะตึงมาก อืมนั่นแหละผมคิดอะไรอยู่ผมก็ไม่รู้ ไปฮะ โอ้โห L อีกแล้วอ่ะ ได้แหละทีนี้น่าจะไหวนะ เออ ไปลุยลองดูลองดูสักตั้งนะครับ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ ตุ๊บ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  มาแล้วฮะบากิโอ้โห ขออนุญาตแช่แข็งก่อนเลย เดี๋ยวไม่รอดนะ ปึ๊บ ทำไมเขายืนกันโหดจัง เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนเกียร์บาล็อกป่ะ ต้องกลางเป็น เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นชุดฮาโลวีนเพิ่มเลือดไหม แต่จริงๆมันก็เพิ่มเลือดอยู่แล้วในระดับหนึ่งนะสำหรับไอ้เจ้าชิ้นแรกอะ เขาเรียก ผมโอ้ตอนนี้ผมนึกไม่ออกครีมเลียวนาดเออ เฮ้ยอะไรอะแพ้ได้ไง เกียร์เขาตึงกว่าเหรอทำไมอะ ทำไม แพ้ได้ยังไง โอ้โหเป็นเพราะบากิน่าจะตึงพอตัวน่าจะเป็นเพราะบากินะ เออเนี่ยบากิผมไม่ชอบแม่งเลยว่ะเพราะว่าผมไม่มี บาร็อกทำงานยังไง เกมเหมือนจะพลิกนะครับบาร็อกเริ่มไม่ใช่แล้วฮะบาต้องห้ามให้บากิเล่นนะฮะจังหวะนี้ โหบากิได้เล่นแล้วผมไม่เกิดว่ะ สงสัยต้องหลีกหลีกกับหลีกทีมที่มีบากิสักน้อยสักหน่อยแหละ ไม่ไหวครับ ถือว่าเป็นการ test ทีมไปในตัวเนาะสำหรับ อี พี นี้เนาะเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าผมไหวกับทีมไหนบ้าง โอ้เกียร์ เกียร์เอาเรื่องอ่ะ ก็ห้าตาจะได้ถามแพ้สอง โหแต่สองทีมนี้เกียร์เขาแบบสุดอะสุดติ่งอะ ยอมนะฮะ สำหรับเกียร์อย่างนี้ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปในวันนี้เนาะก็เดี๋ยว พรุ่งอ่า บอกบอกว่าพรุ่งนี้เลยดีไหมเนี่ย พรุ่งนี้แล้วกันนะถ้าพรุ่งนี้ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับเราก็จะได้เห็น อ่าเจ้า ตัวที่ผมจะปั้นเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับจะรอลุ้นได้เลยนะว่าเป็นตัวอะไรเนาะ ก็สำหรับในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากไว้เท่านี้กับบาวร็อกสุดเท่นะฮะโอ้โหผมแม่งอวยจะจัดอะบอกเลย ก็มีเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ